วันนี้เจอกับเราอีกแล้วนะคะ ช่องเจ๊แนนลั่นทุ่งค่ะ วันนี้พี่แนนพามาเที่ยว ทะเลนะคะ หาดเจ้าหลาว ล่าสุดเด็กๆลงไปเล่นน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกัน
นี่เราเดินมาจากที่พักเรานะ
ที่พัก
นู่นนะคะ
สวยมากเลยอะมองในกล้อง มองฟ้าแบบ
เดี๋ยวจะไม่รีวิวห้องพักให้ดูนะคะเผื่อใครอยากมา จันทร์นะ หาดเจ้าหลาวนะคะ
ที่พักโอเคเลยเนาะ
โรงแรมทรายขาวรีสอร์ทนะคะ
เออเหลือแค่80 บาทซื้ออะไรได้
นี่เดี๋ยวพาดู
โอ้นั่นไง
กระถินแต่งชุด โอ้โหเด็กๆเปียกเรียบร้อย
แต่แดดกำลังออกเลย กำลังร้อนอยู่เลยนะเนี่ย
ตอนนี้กำลังบ่าย 3:30นะคะ
พี่แนนอยากขับอยากนั่งเรือนั้นน่ะ
เดี๋ยวเย็นๆ
โอ้โน
พี่แนนขับเป็นไหม เขาให้ขับเองเหรอคะ
ไม่น่าจะเช่าแหละ
อ๋อ อุ้ยอยากเล่นน้
โอ คลื่น นี่เด็กๆอยู่นี่ โอ้โหคลื่นแรงจัง <laughs> อุ้ย คลื่นแรง แม่นะแม่แล้วก็ป้าสายนะพามาเที่ยวนะ สนุกไหมคะ ป้าสายสนุกไหมลูก ดูของเล่น <laughs> ใช่ไหมเมื่อกี้ ตอนอันนี้น้ำมันขึ้นนะนี่ เล่นเลยเดี๋ยวต้องไปซื้อ อาหารทะเลก่อนเดี๋ยวเปียกขี้เกียจเปลี่ยนชุด <laughs>
อะไรเอามาจากเกงนะ
ไปก่อนหลังยายแล้วนนไปแล้ว
ยังสนุกกว่าเด็กอีกไหมพาเด็กเลย เดี๋ยวเก่งหลุดตูด
<laughs>
น้องยังไม่กลัวเลย น้องยังไม่กลัวเลย
โว้ วันนี้วันศุกร์นะคะคนก็เริ่มพรุ่งนี้น่าจะคนเยอะ ไปนั่งเศร้าอะไรตรงนั้น เห็น
อากาศร้อนอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเย็นๆค่อยลงนะคะ
เย็นๆค่อยลงใช่ไหม
เย็นๆค่อยลง
ไม่อยากกินปลาหมึกไม่ได้เอาตังมา
ไหนกินไหมเอาไหมล่ะ มีเงินอยู่
เดี๋ยวค่อยกิน
เดี๋ยวเราจะไปตลาดกันด้วยนะคะ
ไปตลาดตอนเย็น
เดี๋ยวไปรีวิวตลาดด้วย
ลมเย็นดีนะ สู้แสงไม่ค่อยไหวนะต้องใส่แว่น ทีมงานผู้ชายเขาก็ดริงกันแล้ว ไม่ได้เอากางเกงสั้นขาสั้นกันมาเหรอ
เอามา
ไม่เปลี่ยนขาสั้นมากัน
ไอ
โอ้ย ยายสนุก คลื่นแรง สนุกไหมคะพ่อสาย พ่อสายสนุกไหมลูก โอ้ โอ้ ให้ชมบรรยากาศนะคะ มาทะเลแบบนี้ดีค่ะ คนไม่ค่อยเยอะวุ่นวายเท่าไหร่
เดี๋ยวหนูขอแย่งดินพักตอนหนึ่งรอบสิยังไม่ได้เลย
อันนี้ใช่ไหมที่แม่ซื้อมาให้เนี่ย ฮะ
ใช่ โอ้ยไม่เล่นแล้วไม่เล่นน้ำ
เอา เก็บดีๆว่ะ ขี้โกงมาขโมยเช็ดกับเสื้อเขา เป็นไงเสียบตา เช็ดเช็ดเช็ดกับเสื้อแม่ ถู ออกไหม ใครเข้าตาเฮ้ย ชิมหรือยังน้ำเค็มไหม
โคตรเจ็บเลย
โคตรเค็มเลย
พี่ลานพี่ลานแล้วพี่ลาน พี่ลานมองทำไมเขียนเรื่องแม่เลยอ่ะ
<laughs> สนุกเนาะ
โอ้ยแก้วหอย ไหน ล้างล้างเอาพวกใส่น้ำเอาน้ำใส่พวกล้างให้สะอาดก่อน
ไหนร่อนหน้าอะไรไหนร่อนหน้าอะไร
เร็ว นี่ห่อ พวกหนูจะหาหินกัน
หอย
เอาน้ำมาดิ หอยกับหิน
ดูใน TikTok ใช่ไหมเนี่ย
โอเคค่ะ
<laughs> เอาร่อนแล้วหอย
ใน TikTok นี่มันเพียงเลย
นี่เปลือกหอยเยอะแยะเลยเนี่ย
ใส่หินอันเดียวเขาใส่เททิ้งทำไม เก็บไว้ เก็บไว้
สาวๆถ่ายรูป โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเล่นน้ำก่อน ไปเล่นน้ำ <laughs> ไปเล่นน้ำ
ไม่ไหวค่ะตอนนี้
<laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย ฝากไว้แค่นี้นะคะ ไปแล้ว